ว่าไงไอ้คำเองพูดจากับเมียเองเรียบร้อยยัง
คือว่า
คืออะไรแล้ว
ว่าอะไร
ก็จะอยู่ที่นี่ต่อนะสิ
นะ
ฮะ
เครือเขาไม่ยอมไปอ่ะ
นี่หมายความว่าเอ็งเห็นเมียเอ็งดีกว่าพ่อแม่งั้นเหรอ
ไปอะไรทำนองนั้นแล้วพ่อไปคิดอะไรเราจะไปเปรียบเทียบไม่ได้มันคนละสายกัน แปลว่ามันก็ดีทั้งสองฝ่ายเลยจ้ะ
นี่ไอ้คำ ข้าน่ะเลี้ยงเองมาตั้งแต่เล็กจนโตนะ เดี๋ยวนี้พอเองโตขึ้นเองลืมหมดเลยนะ
ลืมอะไรกันละแม่ก็บอกแล้วอย่ามาเทียบกันมาเทียบกันแล้วแม่ก็ไปเปรียบเทียบกันทำไมเรา
อืม
เงินเนี่ยนะเป็นเงินที่เข้ามาช่วยงานแต่งงานฉันกับนายคำ
ทุนตั้งตัวของเรานะจ๊ะ เอามาทำไมอะเครือ
วันแต่งของเองนะเหรอทั้งอีอุไลทั้งไอแสงหัวงอกด้วยกันทั้งคู่นี่เหนื่อยสายตัวแทบจะขาดแล้วมันได้ดีได้ดีอะไรบ้าง
ใช่
พูดแล้วมันเจ็บใจเจ็บใจ
ใช่ใช่
พ่อกับแม่ไม่เหนื่อยเปล่าหรอกจ้ะ ฉันยกให้ทั้งหมด
น่า ดี เงินเนี่ยให้เราสองคนไว้เพราะว่ากลัวเราสองคนจะไปโพธนาความชั่วของเราใช่ไหมล่ะ ดี ข้าจะรับเงินนี้ไว้แต่อย่านึกนะว่าต่อไปข้าจะไม่ด่านะ ไปแม่อุไรเงินแล้ว
ด่า ด่า
เงิน
แล้วทำไงอ่ะ
ก็ไปขนข้าวขนของมาสิ
โธ่เอ้ยก็เอาเงินให้เขาไปหมดแล้วที่ไหนใช้อ่ะ
เงินทองนะเป็นของนอกกายนะหาเมื่อไหร่ก็หาได้ นะพี่ทองคำนะ
เครือ แม่ว่าเองน่ะ ยังไม่มีประสบการณ์นะ หากว่าเองก้าวเร็วนักน่ะ มันจะพลาดนะลูก
อะไรอีกอะแม่
แม่ว่า เองน่ะ ไปอยู่บ้านพ่อผัวแม่ผัวเขาก่อน มีอะไรก็ค่อยๆคิด ค่อยๆทำ นะลูกนะ อยู่ด้วยกันน่ะ มีอะไรจะได้พึ่งพากันได้
คนบางคนน่ะ ก็ไม่สมควรจะอยู่รวมด้วย คิดแต่จะเอาท่าเดียวไม่เคยคิดจะให้ ทำอย่างเงี้ยถูกต้องแล้วก็ดีที่สุดแล้วด้วย ตั้งใจจริงใช่อย่างจะล้มคว่ำขมำหงายขนาดไม่ได้ผุดไม่ได้เกิดก็ให้มันรู้ไปสิ
นี่ความจริงมันก็มีความดีอยู่เหมือนกันนะ เห็นไหมมันให้เงินเรามาหมดเลย
ใครว่าแล้วเขาว่ามันต้องขยักเอาไว้แง่ๆเลยอีเนี่ย
ฮะจริงเหรอ
โถมันเหลี่ยมจัดมันเครือ
สงสัย ดูความเลวร้ายของมันตามก็ไปดูหน่อยสิ
ไป ดู เอาไว้ที่เดิม
เราจะให้ฉันกับเครือวันนอนกับอะไรล่ะพ่อ
กับพื้นไงล่ะ <laughs> คนอย่างเมียเองอะเหรอนอนกับพื้นอะดีที่สุด
เสื้อผ้าก็เอาไปไม่ได้เว้ย
โธ่พ่อแล้วจะนุ่งอะไรให้แก้ผ้าหรือไง
อ้าวก็แก้ผ้าไปสินี่ ไม่ต้องเอาไปเอาไว้ที่นี่ เองรู้เปล่าของพวกนี้ข้าเป็นคนซื้อหามาเท่านั้น อย่าไปก็ไปในตัวสิ
ไอ้เด็กที่ไม่รู้จักสัมมาคารวะนะเคารพนับถือผู้ใหญ่นะเฮ้ยวันหนึ่งมันจะต้องมีอันเป็นไป ไม่เชื่อคอยดู
เออใช่แล้วข้าจะคอยดูวันที่เองกับนางเครือสมสารกลับมาวันนั้นล่ะเองจะได้เห็นฤทธิ์ข้า
อีกไม่นานหรอกโว้ย
อ่ะ ไหนบอกให้ไปเอาข้าวของมาไงไม่ได้ไปมาหรอกเหรอ
คือว่าเธอเข้าใจผิดนะเครือที่ว่าจะให้สตังค์แม่แล้วก็จะดีกับเราด้วยอ่ะ
งั้นก็ช่างเหอะ ข้าวของแค่นั้นน่ะหาเอาใหม่ได้ ฉันจะไปเอาผักนะเตรียมแผงไว้ให้ดีแล้วกัน
ก็ ไม่มีสตางค์สักแดงแล้วจะไปผักได้ยังไงอ่ะ
เอาได้
กระจาดตะกร้าก็ไม่มีสักใบหนึ่งนะ
ไม่มีก็หาได้ แม่ ฉันยืมกระจาดใบหนึ่งนะ
เอาไปสิ แล้วบ้านเช่าเองเรียบร้อยแล้วเหรอ
เรียบร้อยแล้วจ้ะ
แล้วเงินค่าผักเองมีแล้วเหรอ
อะไร อับจนไม่มีทุนจะลงเฉลิมแม่ละไม้
คือ
น่าเวทนาไปลูก
นี่ แสงมันไปโน่นแล้ว
เฮ้ย
ไปแล้ว
ตามลาวี
นั่นสิ
มันเจอลูกด่าเรามากเท่าไหร่เรามีหวังได้ค่าปิดปากกับมันมากเท่านั้นเลย
ใช่ใช่ใช่
เฮ้ยก็เพิ่งเห็นนี่เลยวะ แต่งงานแล้วไม่ยอมไปอยู่บ้านพ่อผัวแม่ผัวแยกมาตั้งแผงซะเอง อะ
นะ ฉันเชื่อไว้ก่อนนะเย็นๆขายได้แล้วจะมาคืนให้
นี่หมายความว่าไม่มีเงินให้ฉันเลยเหรอ
<laughs> ไอ้ปลูกผักนี่มันก็ต้องลงทุนเหมือนกันไม่ใช่เหรอ แล้วให้คนเขาเอาผักไปแล้วเขาไม่จ่ายเงินเนี่ย ยายเปลวแกไม่ลมจมเหรอ
เดี๋ยวได้สวย
ใครสวย สวยกับใครสวยยังไง
เอาไปเหอะเครือเอาไปเหอะเอาไป เดี๋ยวก่อนอย่าว่าฉันสอดรู้สอดเห็นเลยนะและไอ้เงินที่ช่วยแต่งงานนั้นไม่เหลือเลยเหรอ
ไม่เหลือเลยจ้ะ
นี่ฉันน่ะไม่ได้แช่หรอกนะแม่เปลวอย่างเงี้ยเหรอไม่เกิน3 วัน 7 วันหรอกมันจะต้องโสมซานกลับมาหาข้า
คงจะจริงนะ ก็ได้เงินช่วยแต่งงานไม่ทันไรเลยหมดซะแล้ว ไอ้ใช้เงินล้างผลาญกันแบบนี้ มันจะไม่สมสารกลับมาได้ยังไง
ผักสดๆจ้า ผักจ้าผัก
เจ๊ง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  มีอะไรมะ มีแล้วเปล่า ไม่มีใช่มะ
ผักสดๆจ้า ผักสดๆจ้าคุณนายซื้อไหมจ้า
ซื้อแล้วจ้ะเป็นไงเจ๊เครือขายดีไหมเพิ่งจะเริ่มนะจ๊ะ
นั่งปัดแมงวันไปเถอะ
ยายรวยมาเดิมหน่อยคิดนะ
จ้า
สองคำนี่เหรอ ต่อไป
ฉันเชื่อไว้ก่อนนะ
โอ้ยตายไม่ได้แล้วจ้ะของฉันยังไม่ได้ไปเดิมเลยโน่นน่ะไปร้านแม่ละไม้โน่นน่ะไป มีลูกสาวสวยๆทำไมถึงไม่หาผัวรวยๆสักคนหนึ่งเล่า ฮะ โอ้ยเจ็บใจจริงๆเลยมีลูกชายลูกสะใภ้แล้วตัวเราเองต้องมานั่งทำงานน่ะงกงกงก
อ้าวนี่พี่ทองคำลูกค้ารายแรกมาแล้ว
ผักเจ้าผักสดๆจ้ะเนี่ยไม่ซื้อไม่หาไม่ว่าอะไรนะเลือกชมดูได้เลยถ้าไม่สดนะยินดีคืนสตางค์ให้หมดเลย
ไม่ต้องคืนหรอกจ้ะเพราะฉันเชื่ออยู่แล้ว
โอ้จ่ายสักสลึงสองสลึงก็ยังดีนะเปิดร้านมาอย่างเงี้ยแปะแต่เช้าตกเย็นฉันก็ต้องขายไม่ออกกันสิ
นะพี่ทองคำให้ไปเถอะนะอันนี้จ้ะอ่ะเอาไปเลยนะอ่ะ
เครือฉันมีเรื่องอะไรจะเล่าให้ฟัง มีคนเข้ามาติดต่อฉันไปประกวดนางงาม
เหรอ
แล้วคนที่เขามาติดต่อนะเขารับประกันด้วยละว่าหน้าตาอย่างนางพินนี่ล่ะไม่มีพลาดหรอก
เหรอถ้าอย่างนั้นก็รีบไปสมัครสินี่ถ้าเกิดได้ตำแหน่งขึ้นมานะเงินรางวัลเยอะแยะเลยรู้ไหม
อย่ามัวรังเลอยู่เลยนี่รวยเมื่อไหร่เรามายืมมั่ง
จ้าและฉันคิดดอกเบี้ยไม่แพงหรอกนะเพราะทองคำ
โอ้ ซื้อผักชนิดไม่จ่ายสักสตางค์ดอกเบี้ยสักบาทก็ไม่ได้คิด โอ้เว้ยคนไปหายไปไหนกันหมด ขยักค่าผักไว้ก่อนเถอะวันนี้ขายทั้งวันเนี่ยไม่คุ้มทุนเลยเอาก่อนเถอะนะเครือ
ไม่ได้หรอก สัญญากับน้าเปลวเอาไว้อะค้าขายก็ต้องเป็นคำพูดสิ
อ้าว แล้วมาเข้ามาแกงล่ะถ้าไม่ซื้อแล้วจะอะไรหุงข้าวอ่ะ
เดี๋ยวหาให้
แบ่งเอาไปเถอะลูก
แม่เอาไว้ใช้ดีกว่า โอ้ยแม่ แม่โอ้ย
ไม่เป็นอะไรหรอกลูก นั่งอยู่แม่ลุกขึ้นไปเร็วหน่อยมันเลยหน้ามืด แล้ว เอ็งจะเอาที่ไหนไปใช้ล่ะฮะ
ไปนะแม่
ไล่ไล่ลืออยากไล่อะไรลือหยิบเอาเลยนะอาเครือ
จ้ะขอบใจจ้ะ
ตามสบายเลย
แล้วจะมีปัญญาใช่เหรอ
ไม่ผิดเวลาก็แล้วกันนะ
บอกเลี้ยวว่าไอ้ทองคำมันกระจอกถ้วยโถโอชามไม่มีปัญญาซื้อ แข่งจะมีเมีย
อาเครือเอ้ยลืออย่าไปฟังเสียงนกเสียงกานะอีพูดมากอย่างนี้เองลืออยากไล่อะไรบอกอ้วนนะอ่ะอ้วให้ชามไปเพิ่มนะเอาไปนะอาเครือนะ
ขอบใจมากเลยจ้ะ
บอกมีกายเนาะ
ขอบใจนะจ๊ะ
ฮ่าฮ่าฮ่า
คงเรา